ที่ชลบุรีครับได้จัดงานรวมพลกองทุนแม่ของแผ่นดินสานต่อพระราชปณิธานพระพันปีหลวงในการป้องกันยาเสพติดพร้อมกับมีการมอบทุนอาชีพและเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน จังหวัดชลบุรีได้จัดกิจกรรมรวมพลคนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดชลบุรีที่สวนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาตำหนักน้ำอำเภอเมืองชลบุรีเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง โดยมีนายอดิเรกอุ่นโอสถรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีพร้อมผู้บริหารจังหวัดเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินและประชาชนกว่า 600 คนที่ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีได้ย้ำว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินเป็นพลังสามัคคีที่เกิดจากพระราชห่วงใยของพระพันปีหลวงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ขณะที่นายไพรัตน์วิถีประธานเครือข่ายระบุว่าการจัดงานภายใต้แนวคิดร้อยรวมดวงใจไทยทั่วหล้าเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมเดินหน้าป้องกันยาเสพติดอย่างเป็นรูปธรรม ภายในงานมีพิธีถวายราชสดุดียืนสงบนิ่ง 93 วินาทีมอบทุนประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดกิจกรรมออกกำลังกายและเดินวิ่งรอบสวนรวมถึงกิจกรรมสร้างความสามัคคีโดยจังหวัดชลบุรีขอเชิญชวนทุกภาคส่วนครับร่วมเป็นพลังสร้างสังคมปลอดภัยและยั่งยืน